เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาระเบิดระเบิดแล้ว <laughs> พาน้องไปตาย
เฮ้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 โอ้
เสียงใคร
โอ้ตดอีกาตดอีก
เดินล่มดีแท้
เอานอนลงแล้วเอาชี้ เอาขึ้นชี้วะ ไม่ไรลงไม่ลง
ไม่ต้องไป
เอา เอาเอาเอา เอาเจ้ารอมาพี่รอพี่ลงมาพี่ เร็วพอรอมาโอ้ เร็วแล้วอุ้มแล่นนี้ แล่นนี้แต่แม่เอาเจ้า เอาออกเรียกพี่ลงเลย เอาเอากำลัง
เจ้าหนอนชาเขียวครับหนอนชาเขียวไปไหนแล้วหนอนชาเขียวพาน้องระเบิดบ้านมิ่งแล้วครับ ไปแล้วครับหนอนชาเขียวไปแล้ว พูนพี่หนอนชาเขียวไปต่อใหม่แล้วลูก ไปไหนหนอนชาเขียวจะพาน้องไปไหน หามิ่งบอก เฮ้ยเฮ้ย <laughs> เอาระเบิดระเบิดแล้ว <laughs> พาน้องไปตาย พ่ออ้วนพ่ออ้วนหลบมุม พ่ออ้วนหลบมุมพ่ออ้วนหลบมุม <laughs> พี่หลงอย่าไป หนอนชาเขียวเขาไปใส่นอนั่น เออเออ
ให้สูบยากเลย
ไป
จริงง่ายง่ายว่าพักหลังมันนี่ปล่อยดู ยาม
ลงลง พี่หลงไปไหนพี่หลงไปไหน
อะไรไม่ใส่คุณตา มากินนมเหรอ
ได้ล่ะวิ่งไปใส่
มิ่งเขาเต้าครับมิ่งเขาเต้าครับ คนละมุมแยกก่อนแยกก่อน
ปวดขาเลยวะ
ไหนไหน พี่หลงครับ พี่หลงครับพี่หลงไปไหนอ่ะ พี่หลงครับ พี่หลงครับ
ลงลงไม่ลง ขี่ขี่ขี่ไปแล้วไปแล้วมาเร็วเร็วเร็วไปหาน้องเร็วเร็ว มามามาเออมา เร็ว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  มาแล้วไป นั่งนี่ล่ะ นั่งถ่าน้องอยู่นี่ล่ะ แล้วน้องเล่นกับมิ่ง มามิ่ง มิ่ง มิ่ง มามิ่ง
เอิ้น ทางนั้นสิรอใส่โซ่ใส่บ่ได้
เออ ใส่บ่ได้ติ เป็นหยังคือว่าใส่บ่ได้ติ เอา ขาหลังเด้อ ระวังขาหลังเด้อพ่ออ้วน ระวังขาหลังเด้อ
มันไม่ง่ายนะ ง่ายดิ
เออเหรอ
ใช่ จะต้องติดล่างอยู่
<laughs> โอ้ เจ้าบ่ต้องย้านดอกลูกชายข่อย ส่วนหลงนะครับ มันนั่งเฝ้าน้องนะ
ใส่ผู้ใดว่า ใส่ผู้ใดว่า
เร็ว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  มาเล่นกับพี่ดาว เร็ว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  ใส่บ่ได้เลยนะ บ่ใส่ตะขอเอาเว้ย
ใส่ตะขอไว้ก่อน
เอาเสียกแม่ เสียกมา เอิ้นเสียกมาผูกล็อกคอแล้วก็ผูกเลย ไม่ค่อยได้ โอ้ย เหยียบตีน โอ้ย เหยียบตีน
เอา มิ่ง เอา มิ่ง เอา มิ่ง
เอา เอา
เพิ่นเหยียบไปพร้อมเด้นั่น
ฉลาดซ้ำนะ
ปล่อยดูมันหยาบดิ
นี่ก็ปล่อยแล้ว ปล่อย เอา เอาใส่ป่ะนี่
เออ มา มา มา
อยู่ดอกไป เห็นพี่ดาวอยู่พุ่นนำป่ะนี่
ไปหาทิศที่พุ่นแล้วพุ่น ไปหาเฮียก่อนครับ
รอใจดีก่อน
ก็เมื่อยดิ
จะเมื่อย ไป
ไป ไป
ไป ไปหาลูกพี่ไป เตะ เตะเลยเตะ
เตะแล้ว
เอา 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 สิมันสิเตะฮอดพี่ดาวพุ่นติ เออ เออ นอนลง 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 ดาว นอนลง เออ นอนลง นอนเลยกับน้อง นอนลง เออ นอนลง เออ นอนลง เออ นอนลง นอนลง เออ นอนลง นอนลง เออ เออ นอนลง เออ นอนลง เออ นอนลง เออ หมูลง หมูลง เออ มิ่งขี่หลังมานี่ เออ จับมา จับมา เออ จับมิ่งมา เออ
ขึ้นหลังเลย ขึ้นหลัง ดาวเบิ่ง เป็นจังได๋
เอา เอา คันนอนให้ขี่คือบ่ขี่ล่ะบัดนี้
บ่กล้าขี่ดอก ย่านพี่ดาวลุกว่าซั่น
เออ เพิ่นน่ะ เออ
อุ้ย เสียงใครครับ เสียงใคร
เฮ้ย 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 โอ้
เสียงใคร
โอ้ ตด อีกาตดอีก
เดินลมดีแท้
เอา นอนลงแล้ว เอา ขี่
เออ
เอา ขึ้นขี่วะ
ดีแท้พี่ดาว
โอ้ เป็นหยัง เป็นหยัง เอา นอนลง นอนลง มา มา มิ่งมา นอนลงหน่อย เออ นี่เห็นบ่นี่ เอา เร็ว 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 โจ้ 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 ย่าน ขึ้นขี่หลังได้ไหม เออ นั่น นอนลง เออ โอ้ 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 เอาขึ้นขี่วะ เออ ขี่ คันนอนให้ขี่บ่ขี่บัดนี้ อะไร เอาไป เอา ก็แล้วนี้นาง
ยัง เอา ครับก่อน
เอา เอา
ลองก่อนดิ เออ ครับ ดีครับ สวย
เอา บ่ งาม เอา บ่งาม
เอาใหม่ สวยก่อน สวย
เฮ้ย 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 ไปหาเรื่อง เฮ้ย ไปหาเรื่องพี่หลงอีก มิ่ง เอา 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 ลง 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 ลงมา ไม่ลง เอา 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 ไปเลย ลง ไม่ลง
ไม่ต้องไป
เอา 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 เจ้าล่อมาพี่ ล่อพี่หลงมาพี่ เร็ว บ่ล่อมา โอ้ เร็ว เร็ว อุ้มแล่นหนี แล่นหนีแต่แม่ แล่นหนีแต่แม่ เออ
เอา
เอา
นี่เอา
เอา เอา ตา นอนลง นอนลง น้องเล่นน้ำ นอนลง เออ นอนลง เออ นอนลง เออ นอน นอนลูก นอน นอน เออ นอน หมุนลง หมุนลง เออ หมุนลง เออ หมุนลง หมุนลงดีๆ หมุนลง นอนลง เออ นอนกับน้องดีๆ เออ นอนลง เออ เออ นอนลง นอนลง เออ ขึ้นขี่หลังเลย กอดไว้ กอดไว้ ถีบดากจะหน่อย เออ ถีบดาก ยกขึ้น นอนลง นอนลง เออ ยกถีบ ถีบ ถีบมิ่ง ถีบ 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 เออ ถีบ เออ เออ ถีบดาก เออ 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 เฮ้ย ลีลาผมอะ มิ่งดู ดู มิ่ง มิ่งดู ดู ไอ้ อันนี้กลัวว่ะ อันนี้ย่านว่ะ เอ้ย อ่ะ นอนดีๆ นอนดีๆ หาถอย ถอย ไปเฮ็ดหยังพ่อใหญ่พี่ มันนอนลง นอนเล่นกับน้องนี่ ถอย นอนลง เออ นอนลง เออ เออ เอามาทำไม ถอยมาอีก
เออ ถอยมาอีก ถอยมาเบิ่ง ดาวอ่ะ โอ้ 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 โอ้
ว่าพี่ที่สักลายไง ไป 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 มา ลงมา ไป เอา เจ้า เอาออกเด้อพี่ลงเลย เอา กำลัง กำลัง ลงมาแม่ลง ออกแม่เฒ่า ออกมาแม่ แล่นหนีแท้แม่ เออ เจียด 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 ไป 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 กลับบ้าน เออ พี่ลงมา เอา
มา มา ลง ลง ลง
เอา ไป ไป กลับบ้าน เอา เป็นซ้ำนั่นล่ะ เอา ถอย ถอย ไปอุ้มกลับบ้าน อันย่างก่อน
เออ เป็นบ่าวแล้วมาให้คนอุ้มเนาะ ใหญ่ซ้ำทาง ไปบ้านกันนะมิ่ง ไอ้มิ่ง
ไปกลับบ้าน กลับบ้านแล้ว กลับบ้านแล้ว ไป จะค่อยมาเล่นนำมิ่งใหม่ จะค่อยพาพี่หลงมาเล่นใหม่ ไปก่อนเจ้าได้เท่านะ ไปเลยนะ ไป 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 เอิ้นลูกไป
อุ้ย อุ้ย
อย่าไปขึ้นรถเขาเด้อ อย่าไปขึ้นรถเพิ่นเด้อ อย่าดื้อ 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 มันแม่นรถเฮา เฮ้ย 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 ไป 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 เฮ้ย เว้ย เว้ย อย่ามาขี้ดื้อแต่ เอ้ย รถเขาจะหัก อุ้ย อุ้ย <laughs> ว่าจะได้ขี้ดื้อเถอะล่ะ อุ้ย เอ้ย ไป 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 เอ้ย ดาว มันบ่แม่นรถเจ้าของลูก ลงมา ลงมา คนใจขี้ดื้อเถอะล่ะ ไป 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 ถอย ถอย ถอย
มา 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 มา
ไป ไป มา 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 อย่าไปขึ้นเล่น บ่แม่นของเล่นเว้ยเนาะ ไป ไป กลับบ้าน กลับบ้าน เออ ลูกแม่เอ้ย
มา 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 ลูก มา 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 นาย เอา เอาลงอย่างนี้สั่น เอา เอา
โอ้ ดื้ออีหลีเด้อเนาะคนเนาะ ไป ไป
ไป ลง พอ ไปลง
มา มา
รถเพิ่นสิพัง
มารถเพิ่นสิพัง รถเพิ่นน้อยๆหนึ่งไป มา มา
บ่ยอม บ่ยอม
มา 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 ลงมา ลง ไป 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 ถอย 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 มา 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 ลงมา มา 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 ลงมา ลงมา เฮ้ เฮ้ ไป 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 กลับบ้าน ไปเอาหญ้าเขา หญ้าของก็มี ไป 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 โอ้ เดี๋ยวดากมุน ดากมุนติวเลย ไป จะไป มา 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 ลงมาแล้ว ลงมาแล้ว มา ลง มา ลงมา มา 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 เฮ้ มา นะ สำหรับคลิปนี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่นะครับ ที่วิดีโอหน้านะครับ สวัสดีครับ